งานวิจัยชี้เล่นเกมคลาสสิกเก่าๆช่วยให้ผู้ใหญ่ที่เหนื่อยล้าเบิร์นเอาต์รู้สึกสดชื่นมีพลังและอารมณ์ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อปีใหม่ใกล้จะผ่านไปนะคะหลายคนมักรู้สึกเหนื่อยเครียดและหมดแรงทางจิตใจความรู้สึกเหล่านี้เรียกว่าเบิร์นเอาต์และพบได้บ่อยโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยและพบได้บ่อยโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่วัยหนุ่มสาวแต่ล่าสุดงานวิจัยชิ้นใหม่เผยวิธีง่ายๆที่น่าประหลาดใจในการฟื้นฟูจิตใจนั่นก็คือการเล่นเกมคลาสสิกเก่าๆของ Nintendo เช่น Super Mario นักวิจัยจาก Imperial College London ในสหราชอาณาจักรและเคียวชูซังโจ University ในญี่ปุ่นศึกษาผลกระทบของวิดีโอเกมต่อความเป็นอยู่ทางจิตใจและพวกเขาพบว่าการเล่นซูเปอร์มาริโอและเกมที่เกี่ยวข้องเช่นซีรีส์โยชิสามารถช่วยเรียกความสุขแบบเด็กๆกลับมาได้ความรู้สึกมหัศจรรย์นี้ช่วยเพิ่มความสุขและลดความเสี่ยงของการเกิดเบิร์นเอาต์อันเดรียสไอซิงริสผู้เขียนหลักของงานวิจัยและอาจารย์จาก Imperial College London ระบุว่าการรับมือเบิร์นเอาต์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การดูแลสุขภาพแบบปกติเท่านั้นการกลับไปเชื่อมต่อกับความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันก็สามารถช่วยฟื้นฟูจิตใจได้เช่นกันนักวิจัยได้สัมภาษณ์เชิงลึกกับนักศึกษามหาวิทยาลัย สี่สิบเอ็ด คนเพื่อทำความเข้าใจผลกระทบของเกมเหล่านี้นักศึกษากลุ่มนี้อธิบายว่าทำไมเกมมาริโอถึงมีความพิเศษและไม่เหมือนใครสำหรับพวกเขาและบรรยายถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะเล่นเกมผู้เข้าร่วมหลายคนกล่าวว่าเกมเหล่านี้มอบพลังบวกและเป็นช่วงพักผ่อนทางจิตใจพวกเขารู้สึกเหมือนได้วันหยุดทางจิตใจพากลับไปสู่วันที่ไร้กังวลและมีความสุขในวัยเด็กบางคนกล่าวว่าการเล่นเกมโยชิทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความหวังในขณะที่ซูเปอร์มาริโอสอนให้เห็นความสำคัญของความสุขเล็กๆในชีวิตนักศึกษาคนอื่นๆกล่าวว่าเกมคลาสสิกเก่าๆเหล่านี้ช่วยหลีกหนีจากแรงกดดันของการเรียนและชีวิตดิจิทัลที่ออนไลน์ตลอดเวลาเกมเหล่านี้มอบช่วงพักผ่อนที่สดชื่นโดยไม่ก่อให้เกิดแรงกดดันนักวิจัยยังทำแบบสำรวจติดตามผลกับนักศึกษา สามร้อยสามสิบหก คนพบว่านักศึกษาที่รู้สึกมีความสุขแบบเด็กๆขณะเล่นเกมมีความพึงพอใจสูงขึ้นและความเสี่ยงของการเกิดเบิร์นเอาต์ลดลงอย่างชัดเจนเกมเหล่านี้สร้างความอยากรู้อยากเห็นและความสุขช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นและทำให้สมองผ่อนคลายเหมือนการเดินเล่นในสวนสวยเสียงและภาพที่สดใสช่วยสร้างความมั่นใจและลดความรู้สึกหมดหนทางซึ่งมักเป็นต้นเหตุของการเบิร์นเอาต์ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ